สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ weeklyc3 ในวันนี้นะคะซีได้รายงานจากประเทศสหรัฐอเมริกา เพราะว่าได้มาทำข่าวที่นี่ก็เลยได้เกาะติดกระแสการเปิดตัว ไอโฟน ห้า ที่เพิ่งจะเปิดตัวในสัปดาห์ที่ผ่านมานี้พอดี แต่คำถามซีในวันนี้ไม่ใช่ว่า ไอโฟน ห้า จะสามารถทำอะไรได้บ้างคำถามก็คือว่าเครื่องหิ้ว ไอโฟน ห้า จะสามารถใช้งานในประเทศไทยได้หรือเปล่า เพราะว่า ไอโฟน ห้า หลังจากเปิดตัวแล้วเขาบอกว่าเราจะต้องเปลี่ยนซิม ซิมที่เล็กอยู่แล้วอย่างไมโครซิมต้องเปลี่ยนให้เล็กลงอีกที่เรียกว่านาโนซิมค่ะ ใครที่กำลังจ่อรอวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เพื่อเข้าช็อปกะจะหิ้วเข้ามาที่ประเทศไทย มีประเด็นที่ต้องห่วงนิดหน่อยคือเรื่องของซิม เพราะ ไอโฟน ห้า เนี่ย เปลี่ยนมาใช้นาโนซิม ซิมนาโนนี่เล็กกว่าไมโครซิมในรุ่นที่ผ่านมาอีกค่ะ Apple พยายามทำมือถือที่บางที่สุดในโลก ก็เลยมีความจำเป็นต้องย่อขนาดแบนๆ ซิมก็เลยต้องเล็กลงตามไปด้วยนะคะ ก็เลยกลายเป็นซิมนาโน คำถามก็คือค่ายมือถือในประเทศไทยมีซิมนาโนหรือยัง เพราะว่าถ้ายังแน่นอนว่าคนที่ซื้อเครื่องหิ้วมาเร็วกว่าศูนย์อาจจะเจอปัญหาว่าใช้ไม่ได้ เพราะไม่มีซิมนาโนเล็กสุดชนิดใหม่นี้ คำถามซีนะคะก็คือว่า หรือเราจะสามารถนำไมโครซิมมาตัดให้เล็กลง แล้วเป็นนาโนซิมได้หรือไม่สอบถามจากแหล่งข่าวที่เป็นผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็ตอบกลับมานะคะว่าไม่ใช่แค่เล็กลงแล้วจะสามารถใช้ได้ เพราะว่าจะต้องบางลงอีกด้วย ก็อาจจะต้องทั้งตัดแล้วก็ตะไบค่ะ คุณผู้ชมคะซีได้สอบถามไปยังค่ายมือถือใหญ่ๆในบ้านเรานะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เตรียมพร้อมนาโนซิมเอาไว้สำหรับคนที่อยากใช้เครื่องหิ้วคือค่อนข้างใจร้อนกว่าคนอื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่อย่างไรก็ดีค่ะจริงๆซื้ออุปกรณ์ไอทีซีแนะนำว่าควรจะซื้อเครื่องศูนย์เพราะว่าพอมีปัญหาสามารถส่งซ่อมได้มีระยะรับประกันนั่นเองนะคะ ถ้าใครอยากดูเรื่องของรีวิว ไอโฟน ห้า ซีจัดให้แล้วผ่านทาง ยูทูบ ดอท คอม สแลช chatpawee ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ